พวกเราก็เกียร์ซัดเละเลย
ป้าพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาแต่ ขึ้นมาแต่หน้ากับบ่พากันอยู่เฉยกับลุง มาเยื่องเฮ็ดปวกพี่น้อง สบายดีสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
กำลังเหยียบนั่นน่ะ
เขยหล่ามาเอาผู้ผู้ลุงมีอยู่ลุงแสดงว่าเขายังไม่ได้เอาทั้งผู้ก็มีอยู่ ลำละดอกสองดอกเนาะ
นี่นี่นี่
ใส่ลุงเออ
นี่กำลังตูมนี่หัวมันนี่
เอาลุงเก็บ ให้ลุงเก็บพี่น้องเลย เขยหล่าขอถ่ายเด้อบัดเห็นหลายๆเขยหล่าก็สิเก็บน้ำลุง
สวัสดีครับไม่ทันแล้วพี่น้องเอ๋ยนี่
นี่เนาะ เอาลุงลุง ลีลาบ่ได้พี่น้องยันเขาเจ้ามา
นี่สวยไหม
สวยลุงสวย
อืม
แถวนี้ก็จะว่ามีไปแล้วยังเคลียร์ตรงนั้นลุงเนาะ
โอ้ลง
สองอันเลยลุง
ไหนลงหลุมเลยลงหักแล้วมั้ง
เออนั่นแหละเนาะ มาพี่น้องมากดไลค์กดแชร์รัวๆ
ตัวมันหักนั่นแหละเนาะ
มาไต่เห็ดปวกกับลุงพี่น้อง
ครับ นี่ไง
นี่กำลังขึ้นเลยวันเสาร์นี้เอาไปแล้ว
อืม
มันกำลังโผล่ใหม่เนาะลุงเนาะ
ครับ
เอาลุงลุง เห็นบอกทางนั้นลุง อ่ะซอยกันหาลุงลุง
ครับ
เดี๋ยวเขาเจ้าสิมาเนาะ
อืม
สิพอทันการพี่น้องเลย
ดอกไฟอย่างนี้แหละ ไฟนี่มันไม่สะท้อนแสงสิ
มันสีแดง ผมบอกแล้วอย่าซื้อลุงเอ๋ยสีแดงนั้น
นึกว่าแต่เขาเอาไอ้นั่นมาให้
พูดนั้นเลยลุงผู้มองผู้เห็นนะไปเอารถ ผู้ เข้ามาเลยก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้อง เก็บเห็ดปวกกับลุงเท่นมานี่ เห็นบ่ลุง
เขาเหยียบมันหักลองคนเหยียบมันหักเหรอพี่ ใครเหยียบเราเหยียบเหรอ
บ่ฮู้กันลุงเอ้ยจากผมเหยียบหรือคนอื่น ป้าดเขาเจ้าเห็ดแตกแตนมาเลยป้าลุงทางหลังเด้อลุงผู้ดอกใหญ่ลุงเห็นอยู่ไผลุงนะ
เห็นแต่มันเห็นไม่ชนะไม่
โอ้ยชื่อชื่อไผผิดแล้วลุงเอ้ยกันนะ
ไม่ เห็นไหมเนี่ย
นานพี่น้อง จุ่มใหญ่ๆ เดี๋ยวให้ลุงเป็นคนเก็บพี่น้องเลยเนาะ
ครับ
เบิ่งเบิ่งกันก่อน
มันมองยาก
มองยาก โอ้ยพี่น้องพี่น้อง กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง ชมจากมาอยู่ แต่บ่ฮู้ว่าสิได้หลายส่ำใดแต่ว่า อู้จูมใหญ่เนาะลุงเนาะ
ครับกำลังแตกมาจากดิน
ปาดนี่ นี่พี่น้องมื้ออื่นนี่ก็ตีสี่เจอกันอีกพี่น้องกับเขยหล่าเนาะ นี่ แต่ตอนนี้เอาตอนนี้ก่อน
เอาขาดเลย
ใช่
หลุด
โอ้ย โอ้ย
เราเปิดดูในฝามันล่ะ
บ่อยากปันเอาเคลียร์เอาลุงเอ้ย ย่านย่านอีหยังยา มึงว่าให้ผมเบิ่งก่อนหน่อยหนึ่งป้าตัวนี้ยังงามเนาะลุงเนาะ
ครับ
ป้าสิได้ไต่อันหนึ่งพี่น้อง
มันกำลัง ออกมา
ลงมาเลยก็ซัดมาเลยพี่น้องโอ้มันมัน
นู่นนี่ไง
เอาลุงเก็บเลยบาท ให้ลุงเก็บเด้อพี่น้องเด้อเนาะ เดี๋ยวพอหมูใหญ่ๆก่อนเขยหล่าสิเก็บ
ครั้งแรก
ครั้งแรกของปีเนาะลุงเนาะ
ครับวันแรกด้วยวันแรกอีกต่างหาก
บ่เคย โดยมาฮอดแล้วยังบ่ทันได้พักผ่อนเลยพี่น้องเอ้ย
ต่อเลย
โลกาขึ้นมาเลยกับมาเยืองเลยมาไต่เลย
ต่อเนื่อง
โอ้ย เอามันทรหดขนาดพี่น้องเก็บเอาลุงพี่ ตัวพี่กะ กวาดเบิ่งก่อนเนาะ เอาเอาเสียม
อืมไม่ได้
ผ้าออกมาพี่น้องเอ้ยบ่ได้เอาเสียมมาแต่ ขณะนั้นก็จังหาเอาไม้เคลียร์เบิ่ง
ครับ บานเลย
ของเช้านี่ผมบ่เห็นมันก็ก็เกิดอีหลีเนาะลุงเนาะ มันก็เลยบ่เห็น
พวกเนี้ยพอดีเลยนี่ พวกเนี้ยเขามองเห็นหมด
มันบ่ฮอดพรุ่งนี้ที่ลุง
บอก
เพิ่นเขาเจ้าสิมาเยื้องเอาก่อนน่ะดิ
เอา
อันนี้เฮาเฮาเฮามาก่อนเขา
มันไม่สะท้อนแสงไฟนี่ซื้อผิดแล้วนี่
ผมชื่อพีทผมยังว่าพบแล้วบ่มักก็แท้ มันบ่คือสีอัน ขาว
มองยากนะ
หมดแล้วบ่ลุง ไปรอบมาเบิ่งทางนี้ พี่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 น้อง ป้าตัวนี้เหยียบมุนมาเลย ตัวนี้สงสัยเหยียบแต่เช้า
ที่บาวเหยียบหรือเปล่า
ดู น่าจะแม่นผมเอาในนี่แหละ มันดอกมันยังน้อยดิมันเลยบ่เห็น
เพิ่งแตกมาไหม
โดย ผู้ลุงผู้โอ้งามงามงาม
กำลังออก
กำลังออกพี่น้องนี่ ยังน้อยๆเลย พอดีแซ่บซ้ำนี่ซ้ำสีหวานพี่น้อง
แต่ไฟนะมันสะท้อนแสงอยู่ไฟนี่มันไม่สะท้อนแสงอ่ะ
งัดดูลุง
นี่สิ
เห็นบ่ลุง
อืมมันกำลังออกหัวนี่
โอ้ยคักลุงคัก กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง เออลายอันเลยลุง
ครับ
ลายดอกเลยลุงมันกำลังขึ้นมากพี่น้องนี่
มันกำลังโผล่มาจากดิน
เขยหล่านึกว่ามันหน่อยนี่
มันกำลังแตกด้วย
น่าเลย
กำลังเป็นหัวยังเพิ่งจะพ้นดินเลย
ทางนั้นนะลุง
ครับ
แสดงว่าคือกันลุงเลย คือกันกับของผมเลย
ไม่ดอกมันน้อยจัง
มันมันเป็นเห็ดปวกจากก้างอันนี้นะเห็ดปวกก้าง
อ๋อ
เห็ดปวกใหญ่นะมันวิดย่ามมันเลยลุง โดยเห็ดปวกเดินหกผูใหญ่ๆนะ
อืมมันไม่นั่นบอก
มันเป็นเห็ดปวกก้างพี่น้องนี่ คันเห็ดปวก จิกเฮงก็จีน้อยแล้วบัดนี้ ดอกดำๆ เห็นอยู่ป้าได้บ่ นี่ เอาในสายป้าถามอีกพี่น้องเลย
แม่เพ่นที่แล้วนะ
เออ
เพ่นก็แม่เพ่นที่แล้วนี่
โดยมากับไผ
มันจะผูกแค่
อยู่ใช้ลุงซะ
หลัง
อืมมาเด้อมาเก็บเด้อ
อะไร
หมดเลยแหละแต่ว่า
คนสุรินทร์ก็มาไว้ใช่บ่
โอ้พี่น้อง
มาหอสาย
ห้องก็ลงมาในนี่แหละ ยังไม่ทันได้เลาะเลย
วังวังสิบโมงป้าก็มาหานี่นี่นะ
ในนี้บ่เห็นบ่ปะ
เห็นอยู่บ่ไร
อืม ห้องมาเอาเลยตั้งแต่คืนนี่
โอ้
เออตั้งแต่ ตีสี่พี่น้องเอ้ยเคยลามาเอาในนี้
เห็ดปัว
นานป้าเพิ่นก็เห็นเฮาสองคนบ่บ่เห็นเนาะลุง โอ้ ในลุงนะจูมหนึ่งแต่มันเอาบ่ถึง เอาในลุง
อุ้ยดอกใหญ่เนาะ ใหญ่ใช่ไหม ใหญ่ใช่ ขี่รถลงมาจอดไว้
จอดในใช่ปะ
เตียงเข้ามาหา
เออ มาสองเคยลุงเอ้ย
เอ้ยเพิ่นมีสองเคยเพิ่นเลย มาสองคนเขาจะผู้เดียวนะเนาะ
สั้นกับผู้เดียว ป่ะพี่น้องเลาะเลาะเบิ่งก่อนเลาะเบิ่งก่อน
อ่าสวัสดีเด้อสวัสดีเด้อพี่น้อง
ใช้ป้าของป้านะ โอ้ผู้น่าเฮ็ดเต็มเลย
หมูเดียวได้เฮ็ดก่อนเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดขบ
โดย
น่าใส่ซะ
แยกกันกับ ลุงเทนพี่น้อง คนก็หลายหลายตอนแรงนี่ เคยลากับพ่ออีกแล้วพี่น้อง กดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องนี่ แยกกันหากับลุงเทน คนเต็มห้วยเลยกลางเว้นไผก็หาบ่ได้ พี่พี่พี่น้องพี่ กลางคืนเลย ไผก็มีเวลามา โอ้พี่น้อง กับบ่ไกลกันหรอกพี่น้องก็อยู่คนละภาค เห็นอยู่ลุง ลุง เห็นบ่ แม่นบ่ บ่มีหมู่เลย อยู่พี่ มาเยอะมึงอยู่พี่ลุงเห็นอยู่จุ่มมันตอนนี้ ตอนพี่น้อง ยังลุง มันคือบ่มีหมู่เนาะเด้อพี่น้องแป๊บ พี่น้องเนาะ ให้ลุงเก็บเบิ่ง ให้ลุงเก็บเอา
อ๋อ
แยกกันเห็นสามสี่ดอกบ่ลุง
ครับเรียนบานเลยที่ไหน
ผมมาใช้ลุงมาเบิ่งดู
นี่
หรือมันเป็นน้ำไผ่บ่จัก เออจนบานเจ้าว่าดอกมันเต็มอยู่จูมันเต็มอยู่บ่จัก
รู้แล้วมองไม่เห็นหรอก เห็นแต่อันบาน
อืม มันบ่เคยออกเลยเนี่ยนะ ผมผัดอยากมาเบิ่งอยู่พี่แน่ก็เลยบ่ได้ไปเบิ่งน้ำลุง
ไฟมอง มองยาก
จักว่าเขาสิเอาเต็มอยู่กับประจักเนาะ มืออื่นมานะ อ่ะขะยะ
ถ้าส่องใกล้ๆนี่มองเห็นอยู่
โดย
ถ้าส่องไกลแล้ว ถ้าไม่บานเมื่อกี้มองไม่ได้เลยไม่เห็นหรอก
อ่ะ มันมองยากเนาะ
ครับ
หาหมูมันก่อนบัดนี้พี่น้อง มองเช้านี้เคยหลาก็ได้หาหกจุ้มในนี้มันคือเห็ดปีนี้มันคือเป็นหมูแนวนี้เนาะ หมูบ่อยากใหญ่
กำลังออกอื
ปัดเลยลุงงัดเลย
งัดบ่
งัดเลย
งัดจนมีดจะพังแล้วเนี่ย
มีทั้งอ่อนโพดเนาะผมว่า
อืม พี่น่ะ งัดทั้งงัดเลย
งัดทั้งงัดพี่น้องนี่ นี่เก็บลงเก็บไป เห็นอีกแล้วพี่น้อง ป้าตัวนี้ตีนยาวอ่ะลี เห็ดปวกใหญ่พี่น้อง ตีนยาวขนาดตัวนี้ น่านพี่น้องเนี่ย ตีนยาวยาว อืมจะเป็นดอก ไปรอหาเบิ่งพี่น้องรอไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปรอหาเบิ่งพี่น้อง สิมีอีกบ่ โอ้พี่พี่พี่น้องพี่ ปาดโต เป็นดอกเป็นจูมเลย ลุงบอกคนเห็นพี่น้อง ไป ไปเบิ่ง บ่ฮู้ว่าสิหลายหรือบ่หลาย ใช่ลุง
ข้างหน้า
ข้างหน้าบ่ เออ
นี่กำลังกระตูมข้างล่าง
งามนะลุงเนาะ
นี่นี่
ใช่ลุง
เข้าไปเลย
นี่ลุง
นี่
ใช้ตุ่มมันนะ
นี่
เออป้าโต
นี่ตรงตะกร้าบาวนี่
อ้าว แต่
นี่
จังน้อยก็เออนี่นี่พี่น้องโอ้ยมืออื่นมาเบิ่งใหม่อีกลุง ตัวนี้เอาเก็บลุงเก็บ
โอ้โหเกือบเหยียบ
นานโอ้ย มาเลยพี่น้องมาเลย
เห็นนั่นบานเมื่อกี้ดอกหนึ่ง
ต้องคันบ่เห็นมันบ้านก็ยากเนาะลุงเนาะ
ครับเมื่อนั้นกำลังจะบุกขาวๆนะ
อืมผมจะเบิ่งตัวนี้ให้หนึ่งเลยพี่น้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ยคันตาลายก็ได้โอ้ตัวนี้เห็ดปวกใหญ่เนาะลุงเนาะ
ครับ
ผมว่านี่ นี่พี่น้องป้าโต
กำลังออกไหมนะ เมื่อกี้ลุงเห็นนี่นี่เห็นด้านบานนี่
โดย
ลุงเห็นตะขามันนะ
อืม กำลังออกพี่น้องกำลังออก
จะไม่รู้
กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง
จะลามไปทางไหนไม่รู้น่าจะลามนะ
นาชีล่ามอยู่ลุง เดี๋ยวเอาจังว่า เอาลุง เก็บเลยลุงเลยอย่าให้มันเหลือแม้แต่ดอกเดียว
เออดอกเดียวแล้วพรุ่งนี้ได้อะไร
ดอกเดียวเลยเขาเจ้าเห็นแล้วเขาเจ้าศีรษะมุนหมด
บอก
โดย
มีงั้นเอง ไม่ทันครับบอก
แม่ลุงทันเขา คันเขยหล่าเห็นก็เขยหล่าสิเป็นคนเก็บเนาะพี่น้องเนาะลุงเห็นก็ให้เพิ่นเก็บ เริ่มเริ่มเฮาเริ่มมัน ตีโตออกห่างกับเขาเจ้าแล้วแหละ โอ้ ตัวนี้ขายาวขนาดนั้นลุงเนาะ
ครับ
ขายาวงามเลยพี่น้องเอ้ย
มันอยู่ใต้ใบไม้ไงใบตอง
โดย โอ้ตัวนั้นงามมาลี
ข้างหลังบ่าวไม่มีบอก
มาเลยจังเบิ่งลุง เอาตัวนี้ก่อนเอาตัวเห็นก่อนพี่น้องปู้จุ่มตัวนี้งามขนาด เอามาให้ ลุงเพิ่นงัดให้เบิ่ง
มันเพิ่ง
ว้าวว้าวว้าว กดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง
มันเพิ่งออก
มันเพิ่งออกลุงมือเช้ามาเมืองใหม่
เนาะ
โดย มันเขาก็ออกนี่เมื่อเช้านี่ผมยังมายังโอ้ยลุงลุงลุง
ฮะใครเหยียบอ่ะ
เกือบเกือบเกือบ
น่าว่าแล้วมันนะ
สะมึงก่อนลุงเลย
นู่นนี่ไงหัวมัน
สะนานสะมึงก่อนยันเหยียบมุนมัด
ไม่เหลือแล้วมั้ง
ดู หักหยอมันแหละ
นี่ดูที่น่ะ
ดีที่ยังเลี้ยวเบิ่งนะเห็นบ่
โอ้กำลังออกจากดิน
โอ้คอมเมนต์เฮา
ตรงนี้พอดี
เออ
ยังไม่พ้นดินเลยมันนะ
โดยเฮาเก็บแล้วจังเฮาจังสะเบิ่งใหม่เนาะ
อืม
น่ะเห็นบ่คันบ่สะบ่ได้กินเด้อพี่น้องตัวนี้
มันเพิ่งออก
มันเพิ่งออกพี่น้องป้าตัวหมูใหญ่เด้อตัวนี้ คือก็หมูเนาะลุงเนาะ
ครับ
หมูใหญ่หมูใหญ่บ่แล้วจังสะเบิ่งใหม่
ขาวจุเลย
ครับจั่วโอ้ยดอกงามเลยพี่น้อง โอ้ย
ออก
ใบตองกำลังเน่า
ออกหนู
ลุงไปนำเลยลุง ออกผัดออกแน่น
อ๋อ
แน่นใบไผ่นี่มันเห็ดยาวคือยังนี่ได้
อืม มันกำลังเริ่มแตก
ดูงัดไปลุงมาผมเก็บซอย อุ้ยบ่ได้
หักบ่
มันยังบ่ขึ้นไปได้ปุ้ยงามกันนะพี่น้อง
โอ้
อาญะเลย เก็บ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 พี่น้อง
โอ้ที่ไหน
อุ้ย
ขากำลังนั่นน่ะ
กดขอตัวก็ไปพี่น้อง เอาลงเก็บซะ
มันไม่พ้นเลยมันหักหมดแล้วนะ
นี่ลุง
อ๋อ โอ้หักหมดแล้วเปล่าเลย
บ่แม่นว่าบ่ได้อยากเอาเสียมมาเลยพี่น้องหาเสียมบ่พอ
เจไว้ไหน
<laughs> จักอยู่ใส่เสียมก็ได้ก็เลย บ่พากันได้เสียมมาเนาะ และนี่ต้องหาเบิ่งดีๆลุงในนี่คือที่สุดเลยนี่
เพื่อมันออกข้างล่าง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 
ดู
เดี๋ยวมันออก โอ้มันยังไม่โผล่แล้วมันมองยาก
ดูลุง มันผัดใบมันก็จะคือใบอัน หัวมันผัดจะคือใบตอง พี่น้องพี่น้อง โอ้มานเลยพี่น้องเอ้ยมากับลุงเทนนี่บ่เคยผิดหวังพี่น้อง
อือฮึ
หายังกับมาน คันมีโมมาแล้วโอ้คักเลย คันมาผู้เดียวกับบ่อยากกล้ามาปานใด ปาดพี่น้องผู้พี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิหมู่ใหญ่ส่ำใดแต่กำลังจูมพี่น้องเอ้ย โอ้มานมานพี่น้อง นี่ นี่แต่จุ่มๆเลย ตัวพี่น้องกดไลค์กดแชร์รัวๆพี่น้อง เขยหล่า ม่างก่อนหกขนาดเลยมองนี่ เก็บแล้วจังหาเบิ่งมองไงพี่น้อง นี่ที่จูมงามเลย อืมดินเหนียวอะไร อันนี้สิเป็นของเขยหล่าพี่น้อง อันนี้สิเป็นของลุงเทน รวมกันกับพอได้แกงอยู่พี่น้องเอ้ย พอได้แกงอยู่ ปะเมื่อพี่น้อง คลิปนี้ปะลุงปะหิวเข่าวเลยพี่น้องเอ้ย ขึ้นแต่ โลกากับไทยนะ ยังไม่ได้กินหอกเข่า ย้อนจากมาหาเห็ดปวก มาก็ได้อีกพอได้แกงอยู่พี่น้อง ผู้ ไผ่เขาเจ้าก็อยู่ทางป่าผู้พอสีเขาไปยาซะ มานไฟมานเล่า คลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้พี่น้อง เมืองพักผ่อนมื้ออื่นลุยดำนาเตเช้า
นี่ก็ไม่รู้กี่ทุ่งกี่ยามก็ไม่รู้
สองทุ่มเช้าลุงเอ้ย แป๊บเดียวคือว่าเนาะ พอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องสบายดี